โจโฉจอมเก๋าเขย่าฉลาดต้องศิโรราบบรรเจิดชัย ป๋าสงบเจอรูปเหลี่ยม ยอมเจียมใจแทงทุกไฟพ่ายทุกที ประวิตรจอมยุทธมั่ว ยักไปทั่วเงินไม่ชัวมั่วตามฟอร์ม ทิดโจเป็นหนุ่มไฮโซแต่งตัวเก๋โกพกแต่ถ้วยไฮโล ฉายาเขาคือโจโฉเซียนการพนันระดับอินเตอร์ เชิญครับท่านอาวุโสเด็กกะโปโลเชิญมาแทงไฮโล เอ้ามาแทงมาแทงไฮโล เอ้ามาแทงมาแทงไฮโลโจโฉเขย่าเอง งานเฮียนดีโจไม่เคยพลาดแล้วแต่โอกาสงานสวดกุศลา เชิญครับลุงป้านาเลี้ยงกันเข้ามาตั้งวงไฮโล หากใครมาช้าที่โลระวังพุงจะโตเหมือนกับทิศจันดา อ้าวรีบมาหน่อยนะมาช้าไม่ได้นะ ไอ้ทิศอุ่งนั้นชอบแทงสูงเสียวิทย์ตัวยุ่งก็ชักมาแทงต่ำพ่อใหญ่จงก็จมงึมงำขยับต่ำออกมาแทงสูง ทิศจันดายืมเงินหมวดจุงบอกอย่ามายุ่งสิแทงสิบเอ็ดไฮโล เอ้าจะแทงสิบเอ็ดไฮโล เอ้ยจะแทงสิบเอ็ดไฮโล ไอเทนหวานพกมาสี่สิบกะสิบยายตูว่าสิแทงต่ำ ไอ้ทิดเจิดแต่งตัวเบิดเบิดบอกสู้แทงโลดกูสิอยากใส่สูง ไอ้หำโปยผัวแม่ยายโตยเสียงร้องโวยวายมันออกสิบเอ็ดไฮโล มันออกสิบเอ็ดไฮโล มันออกสิบเอ็ดไฮโล อบต.แก่นนั้นชอบแทงสูงเสี่ยววิตัวยุงก็ยักมาแทงต่ำพี่เข้มเมามาแล้วจ้า ยักต่ำออกมาแทงสูง ยายราตรีหมานไพ่ดำมีแทงสองสามสี่ดันออกสิบเอ็ดไฮโล ดันออกสิบเอ็ดไฮโลอ้าวแล้วว่าดันออกสิบเอ็ดไฮโล ดันออกสิบเอ็ดไฮโลโจโฉเขย่าเอ เฮ้ สิบเอ็ดไฮโล